ต้องเล่าก่อนว่าเรามีแฟนเป็นผู้ชายมาโดยตลอด ถ้าเราชอบเขาเราจะต้องหึงเพศไหน
ค่ะ
ซึ่งเขาเหล่านั้นก็จะเข้ามาแบบหยอกล้อเราก็จะมีความรู้สึกไม่ชอบให้ทุกคนมาทำแบบนี้กับเธอจังเลยอยากให้เธอ
อืม อื
หนูเป็นคน
ม
ทำแบบนี้
ขี้เล่นไงคะ
อ๋อ
ใช่ อยากให้เธอทำแบบนี้กับเราแค่คนเดียว
วันนี้เป็นวันหนึ่งที่เราตื่นเต้นดีใจมากที่มีโอกาสได้คุยกันกับน้องทั้งสองคนนะคะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ะ
ต้อนรับเข้า
ะ
ค่ะ
สู่พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะแนะนำ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเองนิดนึง
สวัสดีค่ะชื่อเอลตี้นะคะศศินัทสอนสุรัตน์
ค่ะ
Miss Healthy Thailand 2018 ค่ะ
อา Healthy ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดกวางนะคะอริสราการกล้าค่ะ Miss Healthy Thailand 2022 ค่ะ
อา
ที่แท้เรามีดีกรีกันทั้งคู่นี่เอง
ถูกต้องค่ะเราต้องถล่มไฟใส่เลยนะคะเพราะว่าตายแล้วน้องดูสวยและเปล่งปลั่งมากๆนะคะอยากมานั่งคุยกันในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว
ค่ะ
ค่ะมีอะไรมาแชร์กันคะ
วันนี้อยากมาแชร์ประสบการณ์เรื่องความรักของเราสองคนค่ะ
ค่ะ
ซึ่งหลายๆคนในสังคมอาจจะยังไม่เข้าถึงเรื่องราวในความรักครั้งนี้
ค่ะ
ซึ่งความรักของเราสองคนเป็น LGBTQ ด้วยกันทั้งคู่
อื
ใช่ค่ะเราก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกคนได้รับรู้ความรักของเรา
ม
แล้วก็อยากให้หลายๆคนที่กำลังคิดที่จะรักใครสักคนเนี่ย
ค่ะ
กล้าที่จะลงมือทำในสิ่งที่ตัวเองกำลังคิดอยู่
ค่ะ
อืม
งั้นวันนี้ในความสัมพันธ์ของน้องสองคนก็คือเป็นแฟนกันเนาะ
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นภาพผู้หญิงสวยสองคนเป็นแฟนกันนะพี่อ้อย
ค่ะ ใช่ แล้วก็มีคนเสียดายกันเต็มประเทศไปหมดเลยนะคะแล้วยังไงคะความรักของเรามาเริ่มต้นยังไงเอ่ย
คือน้องเป็นนางงามเดินสายแถวภาคอีสาน
ค่ะ อาค่ะ
เราอ่ะพอได้ยินชื่อเสียงน้องมาบ้างว่าน้องคือใครอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วพอวันหนึ่งเนาะเราได้มีโอกาสไปทำงานที่เดียวกัน
อืมค่ะ
อยู่คอนโดเดียวกันทำงานที่เดียวกันแล้วก็นั่งแต่งหน้าข้างกัน
หือ โดยที่บังเอิญ
ใช่
ทุก
หมดเลย
ใช่ค่ะทุกอย่าง
ทุกอย่างบังเอิญหมดเลยค่ะ
อ๋อ
ของในชีวิตประจำวันคือเรามองไปที่ไหนเราเจอเขาตลอด
ค่ะ อา
นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้เจอกัน
ค่ะ
มีความเดสตินีอยู่
ใช่
นะคะ
ใช่
อาแต่อย่างที่แบบเราวนเวียนมาเจอกันทำงานอยู่ใกล้ๆกันแล้วอะไรอะคะที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราถูกใจคนคนนี้จังเลย
ทุกครั้งที่เราบางทีเราเจอเรื่องที่ทำงานที่ทำให้เราแบบเฟลหรือแบบ
ค่ะๆ
รู้สึกแย่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเป็นคนที่คอยปลอบเราแล้วเราก็จะเป็นคนที่คอยปลอบเขาให้กำลังใจกัน
อืม
จุดตรงเนี้ยค่ะมันก็เลยพัฒนา
อืม
แต่เราไม่ได้มีการคุยกันตรงๆนะคะว่าแบบฉันชอบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือๆๆ
ใช่
เหมือน
เราจะรับรู้ด้วยกันเอง อย่างเช่นแบบว่าเวลาเขาเลิกงานแล้วเขาไปเที่ยว แฮงเอาท์กับเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะคอยทักตามว่าอยู่ไหนแล้วกลับหรือยัง
อื
อย่าเมามากนะ
ม
take care เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันก็เลยดูเหมือนแบบ
ใช่เรา
มันมากกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราไม่ได้คุยกันนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ๆ
อ๋อ
ค่ะ
มันมีเหตุการณ์อะไรไหมคะที่ทำให้เรารู้สึกชัดเจนมากขึ้นว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่ความรู้สึกปกติแล้ว
ด้วยความที่บนนั้นจะมีสาวๆเยอะ
ค่ะ
แล้วเราก่อนหน้านี้เราต้องเล่าก่อนว่าเรามีแฟนเป็นผู้ชายมาโดยตลอด เราก็เลยยังไม่ได้ชัดเจนกับความรู้สึกตัวเองว่า
อืม
ถ้าเราชอบเขาเราจะต้องหึงเพศไหนพี่อ้อยพี่ฉอดนึกออกไหมคะ
อา ๆ ๆค่ะ
<chuckles> แล้วบนนั้นก็เป็นสาวประเภท2มีผู้ชายมีทุกคน
ค่ะ
ซึ่งเขาเหล่านั้นก็จะเข้ามาแบบหยอกล้อเราก็จะมีความรู้สึกไม่ชอบให้ทุกคนมาทำแบบนี้กับเธอจังเลยอยากให้เธอ
อืม อ
หนูเป็นคืน
ม
ทำแบบนี้
ขี้เล่นไงคะ
อ๋อ
ใช่ อยากให้เธอทำแบบนี้กับเราแค่คนเดียว นั่นมันก็เลยเป็นจุดประกายว่า เอ๊ะ นี่เขาเรียกว่าหึงหรือเปล่า
แล้วเราบอกกับเขาตรง ๆ เลยไหมคะ เราแสดงออกยังไงล่ะ?
เราก็จะ
พาดงงพาดงา
ก็
อ๋อจริงเหรอ?
ใช่นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อยก็จะแบบ
ค่ะ
วีนเหวี่ยงงี้เลยเหรอ
อย่างงี้ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเหวี่ยงแบบ ไม่คุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็จะรู้แหละ
อ๋อ
เราก็คุยกันเปิดอกคุยกันเลยว่าสรุปแล้วเธอรู้สึกยังไง
เปิดโปงว่าแบบ
ความรู้สึกของเราที่มีต่อกันมันคืออะไร
ถูกต้องและในเมื่อเขาเปิดเผยว่าเขาก็รู้สึกดีกับเรา
อือ ๆ ๆ ๆ
เวลามีเราอยู่ข้างๆ เราก็เลยบอกความรู้สึกของเราไปว่า เราก็รู้สึกดีกับคุณเหมือนกันนะ เวลาที่เราอยู่กับคุณ และหลังจากนั้นเราก็เลยตกลงว่า โอเค เรามีอะไรเรามาคุยกันเปิดเผยคุยกันนะหลังจากนี้ นั่นก็เป็นเหมือนแบบอีกหนึ่งจุดที่คลิกขึ้นมาอีกหนึ่งระดับว่า โอเค เราขยับแล้วนะ
อืม
เราไม่ใช่แค่เพื่อนกันแล้วนะ
ค่ะ
เราเริ่มที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ของเราแล้ว
ๆ ตอนนั้นน่ะเห็นบอกว่ามันมีช่วงหนึ่งซึ่งทำงานอยู่ด้วยกัน แล้วมีอีกฝ่ายหนึ่งต้องลางานไป
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
ค่ะ อันนั้นคือคน เป็นฝ่ายไหน ฝ่ายไหนคะอ๋อหนู
กลางลางาน
คนกวาง
ลางาน
ใช่
ลาค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูเป็นไงพอเขาลางานไม่อยู่
จากทุกวันที่เราอะจะเป็นคนขับรถแล้วเขาจะนั่งไปด้วยทุกวัน
ค่ะ
มันเหมือนชีวิตเรามันเศร้าอะค่ะเออเราเศร้าทำไมที่ทำงานมันดูไม่มีความสุขเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะความรู้สึกเราตอนนั้นมันก็เลยชัดเจนขึ้น
อืม อืม อืม
บางทีคนเราพอห่างกันปุ๊บมันอาจจะทำให้รู้สึกอะไรขึ้นมา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
มันเลยดูมีโจทย์เนาะ
มันเลยรู้สึกชัดเจนมากขึ้นว่าเราต้องการเขาอยู่ข้างๆตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทีนี้เราบอกคนอื่นไหมคะพอเราเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยความสัมพันธ์ของเราสองคนมันเริ่มจะแบบว่ามีการแบบก้าวหน้าไปเนี่ย
อืม ค่ะ
คนรอบๆตัวคนอื่นคนที่อยู่ครอบครัวหรืออะไรก็ตามแต่เขารู้เรื่องนี้ไหม
เราไม่ได้
ไม่ได้บอกค่ะแต่ว่าเราก็คือถ้ามีกวางก็คือมีเอวถ้ามีเอวก็คือมีกวางแ
ใช่ค่ะ ใช้
อืม
ล้วคนที่อยู่ข้างๆเราเขาก็จะซึมซับแล้วเหมือนเรามีอะไรที่
เราไม่ได้บอก แต่เราก็ไม่ได้ปิดบัง เอางี้ดีกว่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
ถ้าเขา
ม
ใช่
สังเกตเขาก็จะเอ๊ะสองคนนี้ยังไงกันเราก็จะเออก็นั่นแหละเราก็จะพูดอย่างนี้คือก่อนหน้าเนี้ยค่ะเราอะอยู่ด้วยกันตลอดเวลาหนูคุยโทรศัพท์กับแม่เราก็จะมีคอลวิดีโอ
อา
แล้วก็หันกล้องเจอเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้พ่อกับแม่ได้เห็นว่าแบบตอนนี้เราอยู่กับคนนี้นะหรือแม้กระทั่งวันเกิดเราพาเขาไปทานข้าวกับพ่อกับแม่ค่ะเราก็เอาเขาไปด้วย
ค่ะๆ ค่ะ
แล้วก็เหมือนซึมซับแบบเนียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะค่ะ
อ๋อ เวลาที่เรามีความสัมพันธ์ในรูปแบบที่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทางที่บ้านจะยังไงอะไรยังไงแบบนี้บางคนตีเนียนแล้วใช้ไม่ได้ผลเผื่อมีใครก็ตามที่นั่งดูอยู่แล้วรู้สึกว่า ของเราอาจจะไม่ได้มีครอบครัวที่เข้าใจเรามากขนาดนั้น
หนูว่านะคะถ้าพ่อกับแม่ เขาเห็นว่าเราคบกับใครแล้วมีความสุขวันนี้เขาอาจรับไม่ได้พรุ่งนี้หรือวันต่อๆไปถ้าเรายัง เชื่อว่าเรายังรักกันและเราพิสูจน์สิ่งเหล่านั้นให้เขาเห็น
อืม ค่ะ
หนูว่าวันหนึ่งเขาต้องรับเราได้
เพราะมันไม่ใช่ทุกคนเนาะที่เราจะแบบว่า
ใช่ค่ะ
คาดหวังอยากจะให้ความเข้าใจอะค่ะแต่ก็ต้องให้เวลาเหมือนกันว่าความเข้าใจนั้นอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นง่ายนัก
ใช่ ใช่ค่ะขอแค่เราจับมือกันแน่นๆแล้วเราก็พิสูจน์ให้เขาเห็นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
อืมค่ะ
ๆไม่ใช่ว่าเราค้านนะคะแต่แค่เรา
ค่ะ
โอเควันนี้เขาเบรก
อืม
เราก็เบรกไปก่อน แล้ววันที่สองเราก็ค่อยเริ่มใหม่ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
อืม อื มค่ะในความที่เราเป็นพี่ เรารู้สึกว่าแหมบางทีเธอก็แบบง้องแง้งง้องแง้งจังเลยแล้วเราสร้างความลดอาการง้องแง้งของเขายังไงอะคะ
ก็จะกลับมาเหมือนเดิมก็คือเราก็จะคุย
ค่ะ
หนูจะกลับมาคุยหนูจะ จับมือเขาแล้วก็คุยเลยว่า หนูไม่ใช่เด็กแบบ17 18ที่จะมาแบบ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรได้มากนักเนาะนี่คุยตลอด
ใช่ใช่
คือทุกวันนี้เราต้องการคนที่อยู่กับเราแล้ว ไม่ทำให้เรารู้สึกว่า โอ๊ยแย่กว่าเดิมเข้าใจไหมคะ
อืม
คือชีวิตเราตอนนี้คือต้องการความสุข แล้วก็ หาเงินแค่นั้น
อืมๆ
ด้วยความที่เราเปิดอกคุยกันมาเรื่อยๆแล้วเขาก็ทำสอนเรามาเรื่อยๆเขาทำตัวเขาเป็นตัวอย่างแบบอย่างให้เราดูเรื่อยๆเราก็เริ่มที่จะซึมซับแล้วก็เข้าใจความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นโดยการอยู่กับเขามาเรื่อย
อืม
อายุห่างกันกี่ปีคะสองคน
หนู28เขา
ๆ21
7 ปี
อ๋อ 7 ปี
7 ปี
ใช่
อืมค่ะในความสัมพันธ์ของเราแม้ว่าวันนี้จะบอกว่าเฮ้ยบ้านเรายอมรับในทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
ค่ะ
ในความรู้สึกของน้องเองคิดว่าบ้านเราเปิดรับตรงนี้มากขนาดไหนคะ
ยอมรับแค่คำพูดเราต้องใช้คำว่าอย่างนี้
สำหรับเราคือยอมรับแค่คำพูด
เหรอ
บางการกระทำที่อยู่ในสังคมการใช้ชีวิตจริงๆของเราเวลาเราเดินตามข้างถนน เรามักจะโดนแซวหรือเรามักจะโดนสายตาที่มองมากกว่าคนอื่น
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราด้วยความที่โชคดีที่เราเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็ก
ใช่เราเหมือนเราเป็นสาวประเภทสองด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นแล้ว
อืม
เราอะค่ะถูกสายตาจากคนรอบข้างมองมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วคอยจับตามองเราอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันหนึ่งที่เราเติบโตขึ้นมันเหมือนตรงนั้นมันเป็นภูมิต้านทานให้กับเราเวลาที่เราเดินด้วยกันเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อายใคร
ใช่
อื
ใช่
อืม
ม
พี่ขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงนะลูก
ค่ะ
อย่างที่น้องบอกว่าหนูก็เติบโตมาเนี่ย
อืมค่ะ
เราเริ่มต้นมาจากความเป็นเด็กผู้ชายหนึ่งคน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
กันเลยทั้งสองคนถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วโอ้โหกว่าหนูจะแบบว่ามาถึงวันนี้มันไกลมันเดินทางมาไกลมากเลยเนอะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงอะค่ะว่ามันมีความยากลำบากยังไงหรือ
อืม
มีความคิดอะไรยังไงบ้างที่ทำให้เราแบบมั่นใจจนกระทั่งเราเดินมาถึงวันนี้
สำหรับตัวหนูนะคะ ก็คือเหมือน ทางคุณปู่คุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาก็เป็นสังคมต่างจังหวัดแล้วเขาก็เหมือนเป็นคนที่มีหน้ามีตาทางสังคมเพราะฉะนั้นแล้ว
ค่ะ อืม
การยอมรับของเขาค่อนข้างที่จะปิด ตอนแรกๆเลยนะคะแต่เรา
อืม
ก็มีนะคะเราเลือกทางผิดที่แบบว่า โอเคถ้าในเมื่อรับไม่ได้
อืม
เราก็ยิ่งทำใส่
อาๆๆ
อะไรเงี้ยค่ะ อืม
ค่ะ
คือ ยิ่งห้ามเราก็เหมือนยิ่งยุเหมือนเตลิดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
แต่พอมาวันนึง เราได้เรียนรู้อะค่ะจากประสบการณ์ชีวิตจากสังคมที่มันหล่อหลอมเรา
อืม
เรารู้สึกว่าการทำอย่างเงี้ยมันไม่ได้ละ เราก็เลยเปลี่ยนจากตรงนั้นนะคะ จากที่เราเคยเป็นคนโอ๊ยไม่ได้ไม่ยอม
อืม
เรา กลายเป็นคนนิ่งลงแล้วก็
อืม
ไม่กระตู้ฮู้
ไม่ต้องตะโกน
วางตัวใช่ค่ะวางตัวให้เขาแบบ ให้เขาว่าเราแบบโอเคเราเขาให้เขาลบภาพจำว่าสาวประเภทสองต้องโอ้ยวิบวับวิบวับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมๆๆ
อืม
อืม
ค่ะในขณะที่คุณพ่อกับคุณปู่ไม่ค่อยยอมรับและส่วนของคุณแม่ล่ะคะ
หนูจะสนิทกับคุณแม่คุณแม่คือทุกอย่างยอมได้
รับได้ทุกอย่าง
รับได้ทุกอย่างค่ะ
คุณแม่ให้กำลังใจหนูว่ายังไงบ้าง
เขาก็บอกว่า ค่อยๆ ค่อยๆเพราะว่า เรายังต้องมีชีวิตอีก เยอะอะไรเงี้ยค่ะเพราะตอนนั้นเราก็แค่10กว่าเองอะไรเงี้ยค่ะ
อืมๆๆ
ของกวางเป็นไงบ้างคะ
ของหนูเนี่ยหนูต้องเล่าก่อนเลยว่าพี่สาวคนโตของหนูก็เป็นสาวประเภท2เหมือนกัน
อืม
ค่ะ
หนูก็จะโชคดีอย่างหนึ่งคือเหมือนมีคนมาปูพรมแดงใช่มีคนมาปู
นำไปก่อนแล้ว
ผูกผมแดง
ทางให้เรา
ค่ะ
ใช่ค่ะก็จะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆตอนเด็กก็คือคุณแม่ด้วยความที่เขาเห็นพี่สาวคนโตของเราเนี่ยเป็นสาวประเภท2ต้องการที่จะแต่งตัวเป็นผู้หญิง
ค่ะ
เขาก็จะมีความรู้สึกว่าลูกฉันจะโตขึ้นไปในสังคมแล้วจะอยู่ในสังคมได้ง่ายไหมเขาก็เลยมาทริสเราว่า เป็นเกย์ดีไหมผมสั้นดีไหมจะได้กลมกลืนกับผู้ชายทั่วไปจะได้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น
อืมๆ
ซึ่งเราก็บอกกับคุณแม่ไปตรงๆเลยค่ะด้วยความที่เราเป็นเด็กตอนนั้นเราก็บอกว่าเราต้องการที่จะเป็นผู้หญิงมาตั้งแต่เด็ก
อืมๆ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นคุณแม่ก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะแต่คุณแม่เหมือนเปิดใจยอมรับเรามากขึ้นเข้าใจเรามากขึ้น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ไปเรียกร้องการยอมรับจากคนอื่นสำคัญสุดคือครอบครัวเลยเนาะ
ใช่ค่ะคือมีคำหนึ่งนะคะที่แม่หนูบอกว่า คนที่รักเรามากที่สุดก็คือตัวเราคนที่หวังดีกับเรามากที่สุดก็คือคนในครอบครัว
อืม
คำนี้คือเขาจะสอนเรามาตั้งแต่เด็ก
เคยมีเหตุการณ์อะไรทำให้แบบต้องเสียใจเสียน้ำตากับ ความเป็นตัวเราหรือทำให้เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเราถึงได้เกิดมาเป็นแบบนี้มีบ้างไหม
มีครั้งหนึ่งค่ะเรานัดกันว่าทางบ้านเราจะเอาคุณปู่กับคุณย่าไปเที่ยวไหว้พระในวันแม่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
วันนั้น เราก็ใส่กางเกงขายาวนะคะแต่เสื้อเรารัดรูปนิดนึง
อืม
แต่ผมเราสั้น
ค่ะ
พ่อไม่ไปด้วย
อืม
อืม
พ่อบอกว่าถ้าอยากจะไปด้วยกันอยากจะเป็นครอบครัวนั่งรถไปด้วยกันไปแต่งตัวให้มันดี
อืมอืม ค่ะ
ทั้งนั้นที่เรารู้สึกว่าตอนนั้น คือเราก็พยายามวางตัวแล้วตอนนั้นนะคะ
อืมอืม
จังหวะนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ด้วยความที่ตอนนั้นก็ยังเด็กเราคิดว่า เราอยากเจอพ่อแท้ๆของเราจังเลยตอนนั้นค่ะคือเรารู้สึกว่าเขาเหมือนไม่ใช่พ่อเราเลยทำกับเราอย่างนี้อะไรแต่เขาเป็นพ่อเรานะคะแต่ความ ต้องไม่ใช่พ่อแท้ๆแน่เลยต้องไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมคือจริงๆความหมายของหนูคือพ่อที่รักเราในความเป็นตัวเรา
ใช่
มีช่วงโมเมนต์ไหนที่รู้สึกได้ว่าพ่อเป็นพ่อแท้ๆของเราแล้วจริงๆเป็นพ่อที่ยอมรับในความเป็นเราแล้วจริง
น่าจะเป็นช่วงที่ เราโตจนแบบ ทำงานแล้วอะค่ะ
ๆค่ะค่ะ
ที่เรารู้สึกว่าเรา ใช้ชีวิตเองได้แล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเริ่มมีความภูมิใจในตัวเรา
ใช่ค่ะใช่ๆ
ค่ะ
เราเริ่มหาเงินได้เรา ส่งเงินให้เขาเราส่งน้องเราเรียนจนจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เขาไม่เคยพูดตรงๆนะคะแต่มีคำหนึ่งที่เขาพูดบอกว่า อ๋ออยากมีลูกกระเทยสัก10 คนเว้ยเขาพูดอย่างงี้
อื ม จริงๆแค่นั้นนะพอเลยเนอะ
ใช่ค่ะ
และอาจจะเป็นเพราะหนูเป็นแบบนี้มั้งหนูก็เลยมีความสุขในสิ่งที่หนูเป็น
<chuckles> ใช่ค่ะ
แล้วในความเป็นหนูมันก็ดูเปล่งประกายอะ
<chuckles>
และวินาทีที่มีการประกาศ หนูก็เลยประกาศเลยว่านี่ค่ะคนรักของหนู
ใช่ค่ะ
ค่ะประกาศกันบนเวทีตรงนั้น <chuckles> ไหนเล่าช่วงนั้นให้ฟังสักนิดค่ะ
ก็ด้วยบริบทเวทีการประกวดปีนี้ เขามาในปีสมรสเท่าเทียมบวกจัดโดนเดือน
ค่ะ ค่ะ
Pride Month พอดี
อ่าอ่าค่ะ
เราก็เลย รู้สึกว่าบริบทเวทีมันตรงกับในชีวิตประจำวันของเราแล้วก็กับคู่รักของเราด้วย
ค่ะค่ะ ค่ะ
แล้วเราต้องการที่จะเรียกร้องสิทธิตรงนี้ ก็คือสิทธิการสมรสเท่าเทียม
ค่ะ
หนูก็เลย
ค่ะ
หยิบเรื่องราวของเรามาเป็นกรณีตัวอย่าง ว่าทำไมเราถึงจะต้องเรียกร้องสิทธิตรงนี้
ตอนนั้นหนูพูดว่าอะไรบ้างคะย้อนกลับไปเผื่อว่าใครก็ตามที่ไม่ได้ดูในวันนั้น
ตอนนั้นหนูพูดว่าตัวกวางเองเป็นผู้หญิงข้ามเพศ
ค่ะ
และแฟนของกวางก็เป็นผู้หญิงข้ามเพศเช่นเดียวกัน แล้วเราก็บอกว่าแฟนของกวางคือคุณ Healthy Miss Healthy Thailand 2018 ความรักของเราก็มีอะไรมากมายหลากหลายอย่างที่คล้ายคู่จริงในสังคมไทย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น การใช้ชีวิตคำนำหน้าตามบัตรประชาชนว่านาย ความรักของเราก็เหมือนคู่รักคู่อื่นทั่วไปในสังคม แต่มีหนึ่งอย่างที่ยังไม่มีเหมือนคู่อื่นทั่วไปในสังคม นั่นก็คือสมรสเท่าเทียม กวางมองว่าประเทศไทยมันถึงเวลาแล้วค่ะ ถึงเวลาที่จะเปลี่ยนกฎหมายให้สมรสระหว่างชายหญิง ให้เป็นการสมรสระหว่างบุคคลโดยไม่มีคำว่าเพศมาเป็นตัวกำหนด เพราะนั่นมันคือความเท่าเทียมที่พวกเราควรที่จะได้รับมากที่สุดในชีวิต
พี่ว่าเขาต้องลุกขึ้นยืนแล้วก็ปรบมือกันกรูเกลียว ในขณะที่อาจจะมีภาวะบางคนที่ยังช็อกอยู่ว่าฮะนางงามเมื่อปี 2018 กับนางงามปีล่าสุดอ๋อเขาเป็นแฟนกัน
ก็เป็นกระแสไวรัลใน
มากๆจริงๆแล้วความรักมันไม่ได้แบ่งเพศจริงๆนะมันอยู่ที่เรามีความสุขกับการอยู่กับใคร
โซเชียลใช่ค่ะ ใช่
ใช่ค่ะ
และมันอย่างที่หนูบอกค่ะหนูก็ไม่รู้จะถึงเขาในฐานะเอ๊ะหนูเป็นยังไงนะหรืออะไรกันนะก็คือนี่แฟนหนูไงนี่คือคนที่รักกัน
ใช่
ใช่ค่ะ
มีปัญหาอะไรที่เป็นปัญหาความรักอยากมาถามพี่อ้อยพี่ฉอดบ้างไหมคะ
สำหรับเราคู่ของเรายังตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้เจอปัญหาที่เรารู้สึกว่าเราหนักใจเราไม่สามารถแก้ปัญหาได้
ค่ะ
แต่พี่ว่าเอาจริงๆนะความสำคัญคือหนูสองคนมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง
ใช่ค่ะใช่ๆ
เพราะฉะนั้นปัญหาอะไรมามันก็เลยแบบจัดการได้เพราะว่า
อืม
เราเคยเจอผ่านพี่เชื่อว่าที่หนูมานั่งยิ้มสวยอยู่ตรงเนี้ย อย่างเมื่อกี้ที่หนูเล่าอ่ะมันก็คงจะผ่านความรู้สึกอะไรหลายๆอย่างมามากมายกว่าจะมาถึงวันนี้
ใช่ จุดที่แย่ที่สุดมันผ่านมาแล้ว
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นมันถึงวันนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า
ค่ะ
มาเถอะค่ะอะไรก็ได้หนูรับได้ทุกอย่างเพราะภูมิคุ้มกันมันแข็งแรงแล้วซึ่งพี่ว่านี่สำคัญนะคือคนเราอะถ้าเกิดมีภูมิคุ้มกันตัวเองที่แข็งแรงอะนะคะเจออะไรก็ตามมันผ่านได้ทั้งนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
และกุญแจอันหนึ่งของความรักของทุกคู่ คือการสื่อสาร
ใช่ค่ะ
กุญแจอันดับหนึ่งเลยค่ะบางคนคิดแทนบางคนไม่พูดบางคนคิดว่าทำไมเรื่องแค่นี้ต้องพูด
อืม
แค่นี้ก็เป็นปัญหาความรักแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่
แต่ทั้งสองคนมีความรู้สึกว่าหนึ่งต้องคุยและที่สองคือฟังกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะมีอะไรจะให้กำลังใจหลายๆคนที่ดูอยู่บ้างคะ
ค่ะ สำหรับตัวหนูนะคะหนูคิดว่า เมื่อไหร่ที่เราถามใจตัวเองแน่นอนแล้วว่าความสุขของตัวเองคืออะไร ให้ทำตามสิ่งที่หัวใจตัวเองบอกว่าความสุขแล้วก็ดำเนินชีวิตตามเส้นทางนั้น เพราะสุดท้ายแล้วอะค่ะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือคนในสังคม หรือคนที่เขารู้สึกว่าเขารักเรา ถ้าเขามองเราแล้วเรายิ้มกว้างได้อย่างเต็มที่ยังไงสักวันหนึ่งเขาก็จะยอมรับเราได้
ค่ะกวางค่ะ
กวางว่าไงคะ
ก็นาฬิกาชีวิตของคนเรามันมีเท่ากันเนาะ ก็ใครอยากที่จะลงมือทำอะไรคิดอะไรก็ลองลงมือทำเลยไม่ต้องลังเลมัวกับกลัวความรู้สึกอย่าไปกลัวสายตาคนอื่นอย่าไปแคร์คำพูดคนอื่น
อืม
ค่ะ
แคร์ตัวเรารักเราแล้วก็รักคนที่เรารักแค่นี้เลยค่ะ
วันนี้ดูแล้วชื่นใจนะคะเป็นความรักดีดีจริงๆเลยตลอดรายการ
ค่ะก็มาพูดเรื่องดีๆกันต่อ
ถูกต้องค่ะเดือนสิงหาคมนะคะเดือนที่ถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นผู้ให้นะคะนี่เลยค่ะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะเราต้องยอมรับว่าโคกระบือเป็นสัตว์เลี้ยงที่มนุษย์เลี้ยงไว้ใช้งานถือว่าเป็นสัตว์ที่สร้างคุณประโยชน์แต่ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์ล้วนแล้วแต่รักชีวิตของตัวเองทั้งนั้นนะคะการไถ่ชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์ถือเป็นบุญใหญ่ค่ะเพราะเราให้ชีวิตกับคนอื่นด้วย สมาคมประชาคมคนตาบอดไทยค่ะตอนนี้มีโครงการดีๆเป็นนโยบายไถ่ชีวิตโคกระบือจากโรงฆ่าสัตว์เอาไปไหนคะเอาไปมอบให้กับคนตาบอดที่เป็นเกษตรกรและครอบครัวเอาไปเลี้ยงต่อเลยโดยโคกระบือที่ได้รับการไถ่ชีวิตนะคะผู้เลี้ยงต้องไม่นำไปฆ่าหรือเอาไปขายแต่ลูกซึ่งเกิดจากโคกระบือนั้นคนตาบอดและครอบครัวค่ะสามารถเลี้ยงไว้เพื่อจำหน่ายได้เพราะว่าคนพิการไม่ได้อยากเกิดมาพิการค่ะเขาเลือกไม่ได้แต่ที่สำคัญคือเขาไม่อยากเป็นภาระใครอย่างน้อยสิ่งนี้จะเป็นการส่งเสริมเปลี่ยนคนพิการจากภาระให้เป็นพลังสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยค่ะเชิญเลยนะคะใครก็ตามอยากจะร่วมการบริจาคสมทบทุนเพื่อไถ่ชีวิตโคกระบือให้รอดพ้นจากการเชือดของโรงฆ่าสัตว์สามารถร่วมกันทำบุญได้นะคะเป็นการทำบุญใหญ่ในการให้ชีวิตไถ่ชีวิตโคกระบือค่ะโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยสาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีค่ะเลขที่บัญชีนะคะอาจจดช้าๆได้เลย 103-847-3316 นะคะเป็นประเภทบัญชีกระแสรายวันชื่อบัญชีสมาคมประชาคมคนตาบอดไทยหรือถ้าบังเอิญว่าท่านผู้ชมนะคะไปไถ่ชีวิตโคกระบือมาแล้วเอาไปตรงไหนต่อดีนะโทรแจ้งสมาคมไปรับได้เลยนะคะจะได้ไปรับมอบแล้วก็เอานำไปให้ต่อกับคนพิการคือคนที่ตาบอดและครอบครัวได้เลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพให้คนตาบอดมีรายได้ต่อไปนะคะสามารถติดต่อสมาคมได้เลยค่ะมีแอปพลิเคชัน LINE นะคะ ID นะคะ @tabc2016 ต้องมีแอดด้วยนะ @tabc2016 หรือง่ายๆค่ะสแกน QR Code LINE ที่เห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยใครอยากสอบถามเพิ่มเติมนะคะโทรสอบถามได้ 089-994-6656 ค่ะหรือติดต่อที่สมาคมประชาคมคนตาบอดไทย 63/374 หมู่ 6 ค่ะตำบลเสาธงหินอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี 11140 ท่านผู้ชมคะร่วมด้วยช่วยกันค่ะนี่คือบุญใหญ่ในการให้ชีวิตใหม่แก่โคกระบือและที่สำคัญยังช่วยสร้างงานสร้างรายได้กับคนตาบอดมีงานทำที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนด้วยค่ะ